โดยเบื้องต้นนี่น่าจะปรับขึ้นประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ครับก็ตามที่มีข่าวอยู่นะฮะก็เราก็กล่าวว่าประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกลบถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
ตรงนี้เนื่องจากว่ายังเป็นตัวเลขที่ไม่นิ่ง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้จะบอกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยคงยังบอกไม่ได้
ก็ไม่ได้อืม
แต่ว่าก็คงประมาณที่เพราะว่าเราก็ดูจากตัวเลขที่จังหวัดเสนอมาซึ่งมันก็เป็นแนวโน้มของในเรื่องของตัวหลักตัวหนึ่งที่เราใช้อยู่คืออัตราเงินเฟ้อนะครับ
ต้องให้เข้าประชุม ค่ะ
ซึ่งซึ่งก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะคุม ความเป็นไปได้ของอัตราตรงนี้อีกทีหนึ่งซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าในส่วนลูกจ้างเองอยากจะขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าตัวเลขที่เราเคยกลัวกันก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับซึ่งอันนั้นคือ
ค่ะ
สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ก็เป็นความต้องการของฝ่ายลูกจ้าง ฝ่ายนายจ้างเองเนี่ยบางที่ก็ไม่ยอมให้ขึ้นเลยก็มี
อืม
บางที่ก็เห็นใจนะบางที่เนี่ยจังหวัดที่เขาไม่ได้ผลกระทบเยอะเขาก็ขึ้นมาเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นความแตกต่างที่ที่ก็ก็ยอมรับได้ พอมาถึงในส่วนกลางเองจริงๆเนี่ยระหว่างนายจ้างลูกจ้างเนี่ยเราก็จะมองเป็นภาพรวมเราจะมองเป็นกลุ่มจังหวัด นะครับซึ่งมันจะต้องมีมีลักษณะที่มันใกล้เคียงกันยังไม่นับว่าสิ่งหนึ่งที่เราใช้เป็นฐานอยู่ก็คืออัตราค่าจ้างของเก่า
ค่ะ
ซึ่งเราเคยมีเนี่ยช่วงถึงสิบช่วงด้วยกันนะครับต่ำสุดเนี่ยคือสามร้อยสิบสามบาท สูงสุดคือสามร้อยสามสิบหกบาทในสิบช่วงเนี่ยเอ่อก็ห่างกันถึงยี่สิบสามบาท ดังนั้นตรงนี้ต้องเรียนนิดนึงว่าในการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยแต่ละแต่ละครั้งเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้ฐานของจังหวัดที่อยู่เดิมบวกด้วยอัตราที่แต่ละจังหวัดมีความต้องการมีข้อยุติมาว่าจะขึ้นเท่าไหร่ ดังนั้นมันก็จะล้อล้อกันไปตามตามอัตราของเดิมเนี่ยครับเพียงแต่ว่าในปีนี้เองบางจังหวัดที่เคยขึ้นเยอะอาจจะขึ้นน้อยจังหวัดที่ขึ้นน้อยอาจจะขึ้นเยอะอันนี้ก็มีบ้างครับ
อืม ค่ะ การจะปรับให้มันเท่ากันทั่วประเทศนี่ดูแล้วคงยากนะ เพราะว่าบริบทของแต่ละพื้นที่ก็ต่างกัน ถูกไหมคะ จะมาเป็น สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาททั่วประเทศเหมือนที่เขาขอกันไว้เนี่ยค่ะ
เออคงไม่ได้อยู่แล้วเพราะอย่างที่บอกนะครับว่าเนื่องจากเราใช้ฐานเก่าที่ที่มีอยู่ซึ่งต่างถึงยี่สิบสามบาท
อืม ค่ะ ค่ะ มันมันไม่ อืม
ดังนั้นวันนี้อันใหม่เนี่ยยังไงก็ต้องไม่เท่ากันอันต้องยืนยันตรงนี้ก่อน
ค่ะ
แต่ว่าจะเท่าไหร่อย่างไรเนี่ยก็คงต้องต้องรอดูอีกทีเพราะว่าเรียนตรงๆนะจากจังหวัดที่เสนอมาเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะว่าอัตราเนี่ยมีอยู่สิบช่วงของเก่าของใหม่ที่เสนอมาสามสิบกว่าช่วงคือละเอียดมากฮะ
ค่ะ ค่ะ ๆ
ละเอียดห่างกันเป็นจังหวัดห่างกันละบาทบาทบาทอย่างนี้เลยฮะ
ค่ะ
ซึ่งอนุกรรมการวิชาการแล้วก็มองดูว่าโอ้ถ้าห่างกันอย่างนั้นก็จะก็จะไม่เป็นกลุ่มกระจายมากเกินไป เราก็มากรุ๊ปให้มันเป็นกลุ่มกลุ่มอยู่ตอนนี้ฮะก็อาจจะสักสิบกว่าช่วงเหมือนเดิมนะครับ
อืม ค่ะ ก็น่าจะมีผลบังคับใช้ได้ในช่วงไหนคะ ปีหน้าหรือเปล่าคะ
เออก็ไทม์ไลน์เนี่ยก็ก็อาจจะเป็นหนึ่งหนึ่งมกราแต่ว่าตรงนี้เองเนี่ยก็ในส่วนวันนั้นเองในการประชุมรอบที่แล้วเนี่ยในฝ่ายลูกจ้างเองก็ร้องมาบอกว่าทำไมจะต้องรอไปถึงวันนั้นวันนี้ค่าครองชีพของขึ้นราคาไปก่อนล่วงหน้าไปหมดแล้วจะต้องมารออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเรียนนิดหนึ่งมันเป็นความเห็นที่แตกต่างอยู่
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวคงต้องรอให้กรรมการได้สรุปกันอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม ค่ะ ๆ
แต่ว่าแต่ว่าอย่างไรคงไม่เกินอันนี้ต้องต้องยืนยันนิดหนึ่งไม่เกินหนึ่งมกราแน่นอนเพียงแต่จะเป็นเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวขอให้กรรมการได้ final กันอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ